วันนี้เราจะมาทำซี่โครงหมูย่าง แต่ว่าจะเป็นสูตรเด็ด ก็คือเราจะใช้ซอสในการหมักเนี่ย เราจะใช้น้ำปรุงสามโลก นี่ยี่ห้อนี้ แล้วก็มีเมล็ดผักชี กระเทียม แล้วก็รากผักชี แล้วก็น้ำมันหอย รับรองว่าอร่อยเลยอะ ขั้นตอนแรกอะ อันนี้ก่อนใช่ไหม
กระเทียมก่อน
กระเทียมก่อนเหรอ กระเทียมก่อน ตึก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  ต่อไปพอ อันนี้อะไร กระเทียม เริ่มแบบว่าแหลกละ ก็ใส่เมล็ดผักชีลงไปเลย ด้วยรากผักชี อันนี้เอาทิ้งเลยตก พอละเอียดแล้วก็ เราก็จะเอาลงไปคลุกในซี่โครง โอ้ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำมันหอย จุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด สัก 2 ช้อนไหม
พอแล้ว
ถ้าชอบ
พอแล้ว เดี๋ยวมันจะเค็ม
เออ ถ้าชอบเข้มข้นเนาะ เนี่ยแล้วแต่เลย แล้วแต่เลย เสร็จแล้ว นี่ เขย่าหน่อย อ่ะ เปิด ใส่ประมาณ 2 ช้อนเหมือนกัน ความจริงน้ำจิ้มมันจะออกรสชาติหวานนะ เพราะพอดีกว่า ถ้าใส่เยอะมันก็จะหวานเยอะไปนิดนึง มันจะออกหวานเผ็ด ถ้าสมมุติว่าคนชอบรสจัดหน่อยก็อาจจะใส่สัก 2 ช้อน แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่ชอบรสจัดหวานหรือเผ็ดเกินไปเนี่ย ใส่สักประมาณช้อน ช้อนครึ่ง แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วหมักทิ้งไว้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเนาะ หรือ 30 นาทีก็ได้ แต่แบบอยากให้มันเข้าเนื้อหน่อย เราจะหมักไว้ประมาณชั่วโมงนึง นี้เราก็หมักหมูไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงละ คราวนี้เราก็จะมาย่างกันเลย นี่ เราก็จะใช้วิธีการย่างถ่าน เพราะว่ามันหอมแล้วก็มันจะค่อยๆสุก โอ้โห หน้าตาดีเชียว กลิ่นใช้ได้อะ คือกลิ่นหอมเลยอะ แต่เดี๋ยวเราต้องมาลองชิมรสชาติกันก่อน โอเค เดี๋ยวรอดูแป๊บนึงนะ ครับ นี่ นี่ ซี่โครงย่างของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว รสชาติคือแบบว่าอร่อยมาก แล้วก็เดี๋ยวเราจะ อันนี้คือเราย่างแบบว่าใช้น้ำจิ้มน้ำปรุงสามโลกเนี่ย ก็คือใช้หมักไปเลย ก็คือรสชาติจะออกเผ็ด เผ็ดนิด หวานนิด แต่ก็คืออร่อย รสชาติคือโดดเด่นอะ คือไม่เหมือนที่อื่นอะ ถ้าสมมุติทำขายนี่คือแปลกเลยอะ รสชาติแบบว่าอร่อยแบบ คือเหมือนไม่เคยกินที่ไหนอะไรประมาณเนี้ย มันเป็นรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองใช้น้ำซอสเขาทา แล้วก็ใช้ผงหม่าล่าทาด้วย เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวเราจะมีชุดต่อไป เตรียมสำหรับแบ่งไว้สำหรับทำเป็นซี่โครงหม่าล่าด้วย ก็คือใช้เมื่อกี้เราหมักทีเดียวนั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่าเราจะใช้น้ำซอสทาแล้วก็ผงหม่าล่าโรย มันก็จะได้รสชาติที่มันเข้มข้นขึ้น นี่ แต่เดี๋ยวเรามารอดูหน้าตามันว่าจะน่ากินแค่ไหน เดี๋ยวรอไฟแป๊บนึงก่อน ชื่อ เดี๋ยวเราจะมาทาซอส ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวนะ ก็คือเป็นไอซอสน้ำจิ้มสามโลกนะ เราก็จะทาเพิ่มรสชาติ แล้วก็เดี๋ยวจะโรยด้วยพริกหม่าล่า เนี่ย นี่ พอแบบว่าใกล้สุกแล้วนะ ไม่ได้ เราจะไม่ทาตั้งแต่ตอนต้น ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดำเกินไป พอมันใกล้สุกเราก็จะทา ก็ย่างกลับด้าน โอ้ย หอม แล้วเดี๋ยวเราสุกเราค่อยมาโรยด้วยผงหม่าล่ากัน อันนี้เดี๋ยวย่างต่อสักพักหนึ่งให้มันสุกกว่านี้อีกนิดนึง นี่เราก็ได้มาละ อันนี้จะเป็นสูตรที่ย่างกับซอส กับซอสตัวนี้ น้ำปรุงสามโลกเนี่ย เสร็จแล้วเราก็จะใช้ผงหม่าล่า ผงหม่าล่าล่ะ เราใส่กระปุกนี้ไว้ แล้วก็จะโรยผงหม่าล่าได้เลย นี่ นี่ เนี่ยถ้าชอบเผ็ดก็โรยเยอะๆ แต่ถ้าไม่ชอบเผ็ดก็อย่าโรยเยอะนะ เดี๋ยวจะชาลิ้นเกินไปเนี่ย คือมันก็จะพอเรากินเราก็จะได้รสชาติความหอมของซอสกับแล้วก็พริกหม่าล่าด้วย รับรองว่าอร่อย ยังไงลองชิมดู ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ